เกษตรกรประสบปัญหาปัจจัยการผลิตกระบวนการผลิตไม่ได้มีเทคโนโลยีในการผลิตที่เข้ามาช่วยไม่สามารถที่จะควบคุมเรื่องคุณภาพได้ปริมาณที่ผลิตได้ก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดตลอดจนการบริหารจัดการกลุ่มที่ดีถ้ากลุ่มนี้ได้รับการสนับสนุนในกระบวนการผลิตโดยใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมการผลิตที่มีคุณภาพและมาตรฐานก็จะทำให้กลุ่มของเกษตรกรมีรายได้เพิ่มจากเดิมแล้วก็มีการพัฒนากระบวนการผลิตที่ได้คุณภาพและมาตรฐาน การพัฒนาและยกระดับ ผลิตผลทางการเกษตรโดยการนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ในพื้นที่ตำบลเหล่าหมีอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารจากการที่นักวิจัยและก็กอรมนได้ลงพื้นที่ได้เห็นศักยภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแหล่งน้ำพื้นที่ทำการเกษตรแล้วก็กระบวนการผลิตและแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเราพบว่าเกษตรกรทั้งสามกลุ่มซึ่งประกอบไปด้วยบ้านนาซิง บ้านท่าห้วยคำ และบ้านนายอเนี่ยมีกระบวนการผลิตและแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่แตกต่างกันแต่ทั้งสามกลุ่มเนี่ยยังประสบปัญหาปัจจัยการผลิตแต่อาจจะยังไม่สนับสนุนการผลิตที่เพียงพอยกตัวอย่างเช่นบ้านนาซิงจะเป็นผลิตภัณฑ์ทำอ้อยก้อนซึ่งกระบวนการผลิตไม่ได้มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยตลอดจนการบริหารจัดการกลุ่มที่ดีไม่สามารถดำเนินการได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและไม่สามารถที่จะควบคุมเรื่องคุณภาพได้ปริมาณที่ผลิตได้ก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดดังนั้นเนี่ยถ้ากลุ่มนี้ได้รับการสนับสนุนหรือยกระดับในกระบวนการผลิตคุณภาพและมาตรฐานจะทำให้ผลิตภัณฑ์นี้สามารถที่ต่อยอดไปสู่ผลิตภัณฑ์อื่นได้ส่วนบ้านนายอผลิตภัณฑ์หลักก็จะเป็นเรื่องของกล้วยก็จะเป็นผลิตตามออเดอร์หรือคำสั่งของตลาดที่อยู่ในชุมชนผลิตผลที่ผลิตได้ก็ไม่เพียงพอที่จะส่งให้กับร้านดังนั้นเนี่ยการสนับสนุนเรื่องของปัจจัยการผลิตก็จะทำให้กลุ่มนี้สามารถขยับขยายเข้าสู่ตลาดที่มีความหลากหลายได้ถ้าได้รับการรับรองจาก อย.เนี่ยก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์ของเขาสามารถที่จะขายส่งให้กับร้านใหญ่ๆได้ก็จะทำให้กลุ่มของเกษตรกรทั้งสามกลุ่มเนี่ยมีรายได้เพิ่มจากเดิมทำให้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสร้างอาชีพให้กับชุมชนต่อเนื่องและยั่งยืน
ในการพัฒนาการแปรรูปผลิตภัณฑ์ ของวิสาหกิจชุมชนนาซิง นายอ และเหล่าหมี เพื่อให้เข้าสู่มาตรฐาน คณะนักวิจัยได้นำหลักสุขลักษณะที่ดีในการผลิตอาหารหรือ จี เอ็ม พี ซึ่งประกอบด้วยขั้นตอนและหลักการ หก ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง เรื่องของสถานที่ตั้งและอาคารผลิตอาหาร เราได้พัฒนาอาคารผลิตอาหารให้มีความเหมาะสมกับพื้นที่ห่างไกลจากคอกปศุสัตว์ สอง เครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตสามารถทำความสะอาดและบำรุงรักษาได้ง่าย สาม เรื่องของกระบวนการผลิต เราได้พัฒนาตั้งแต่วัตถุดิบ อาทิ การพัฒนากล้วยให้เข้าสู่ระบบการปลูกแบบเกษตรดีที่เหมาะสมหรือ จี เอ พี การควบคุมอุณหภูมิในการอบการทอด ตลอดจนความแม่นยำในการรักษาเวลาเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูง สี่ หลักการสุขาภิบาล ซึ่งมุ่งเน้นเรื่องของบุคลากร เรื่องของน้ำใช้ที่ใช้ในการผลิตคุณภาพเทียบเท่ากับมาตรฐานน้ำดื่ม ห้า เรื่องของการบำรุงรักษาและการทำความสะอาด ซึ่งมุ่งเน้นการปนเปื้อนและการสะสมของเชื้อจุลินทรีย์ อาคารผลิตและเครื่องจักรสามารถบำรุงรักษาด้วยเทคโนโลยีที่ง่ายทำความสะอาดได้อย่างสะดวก หก เรื่องของบุคลากรและสุขลักษณะของผู้ปฏิบัติงาน เรามุ่งเน้นการฝึกอบรมและการพัฒนาสมาชิกของวิสาหกิจทั้ง สาม แห่ง การตรวจสุขภาพ เพื่อป้องกันโรคที่ติดมากับบุคลากรที่อาจปนเปื้อนข้ามสู่ผลิตภัณฑ์ นอกจากนี้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เราได้ใช้หลักการแนวคิดผลิตภัณฑ์ที่เรียบง่าย คือนำผลิตภัณฑ์เดิมของวิสาหกิจชุมชน มาพัฒนาให้ได้มาตรฐาน ก่อนที่จะพัฒนาและใช้เทคโนโลยีขั้นสูงต่อไป คณะนักวิจัยได้เลือกใช้เทคโนโลยีฐาน การใช้เทคโนโลยีการระเหยน้ำสำหรับผลิตภัณฑ์อ้อยก้อน การใช้เทคโนโลยีการทอดสำหรับผลิตภัณฑ์กล้วย การใช้พลังงานแสงอาทิตย์สำหรับการผลิตเป็นกล้วยตาก ก่อนที่จะต่อยอดขั้นสู่เทคโนโลยีก้าวหน้าต่อไป คณะนักวิจัยได้พัฒนาสถานที่ผลิตอาหารขนาด แปดคูณแปด เมตร พื้นที่ใช้สอยโดยรวม หกสิบสี่ ตารางเมตร มีระบบสาธารณูปโภค ระบบน้ำ ระบบไฟฟ้าที่เป็นไปตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข สามารถขอรับการรับรองมาตรฐาน ออ ยอได้